กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็พบกับ ChangNoi รีวิวทั่วไทย วันนี้เรามารีวิวไททันทีวีแมนที่เราเป็นคนสร้างเองกับมือ อันนี้ก็ไททันทีวีแมนปกติ แต่มันไม่ปกติตรงนี้ให้มีจอสีแดงด้วยกับมีปืนโคตรเท่ใครอยากรู้ไหม อยากรู้กดไลค์ก่อน กดไลค์ยัง กดไลค์แล้วโอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงผิดตรงไหนโคตรดี นี่คือไททันทีวีแมนมีกล้องเนี่ยแต่วันนี้ขับไปโชว์คนอื่นดีกว่าตลกจัดประหลัดบอกเขาสร้างอะไรไหนไปดู เรานี่สายสอดส่องจริงๆเนาะอะไรวะน่ะกระเพงโน่สร้างสวนเนี่ยเก่ง ให้รางวัลซะหน่อยนิดหน่อย รางวัลก็คือการ ยิงปืนซะเลยเอ็ดยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเขาเตี้ยหลังคาเขาเตี้ยไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดวันนี้เรามารีวิวแค่นี้ดีไหมนะ แค่นี้เด็กโอเค นะพร้อมกับรอให้ไฟเขียวดีกว่านี่พร้อมกับการยิงปืนบายบุย